คลิปนี้เป็นคลิปที่ค่อนข้างยากสำหรับเราในการอัดคลิป เนื่องจากว่าเจ้าแก๊งพลายชมพูนะตอนนี้น้อง gone already เรียบร้อยแล้วค่ะ แรกเริ่มเดิมทีเรามีเอื้องพลายชมพูทั้งหมด 6 หน่อด้วยกันเนอะ มาอย่างแบบสมบูรณ์และสวยงามดี ซึ่งพอเราเอามาปลูกลงวัสดุปลูกของเราที่หลักๆ ก็จะเป็นตัวเปลือกสน หรือดินภูเขาไฟที่เป็นก้อนใหญ่นิดนึงเนอะ แล้วก็มีเอาสำลีโปะๆไปบ้าง ช่วงแรกๆน้องก็มีหน่องอกขึ้นมา อย่างอวบอ้วนอยู่เลย แล้วก็สีสันสวยงามมีลายจุดพร้อยๆ ตามภาพที่โชว์อยู่ณตรงนี้เลย อันนี้คือ Journey ของน้องตั้งแต่ช่วงแรกๆ มาจนถึงช่วงบั้นปลายเนาะ ช่วงที่เราสังเกตเห็นเหมือนน้องจะโตมาได้สักคืบหนึ่งแล้วกัน ใบก็เริ่มที่จะไหม้แล้ว ก็พยายามปรับเปลี่ยนวิธีเลี้ยงเรื่อยๆ หนสุดท้ายค่อยๆไปทีละต้นทีละต้น จนณตอนนี้เอื้องพลายชมพูต้นสุดท้ายกับดาวกล้วยไม้ไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนตัวเราหลังจากที่เจ้าแก๊งนี้กลับดาวไปเรียบร้อยแล้ว เรามีความรู้สึกว่าถ้ามีโอกาสได้เลี้ยงเอื้องพลายชมพูอีก เราก็จะเลี้ยงน้องอยู่เหมือนเดิม แต่รอบนี้เราน่าจะต้องศึกษาแล้วก็ set up environment พื้นที่ปลูกของเราให้มีความเหมาะสมกับน้องมากขึ้น เรารู้ว่าน้องชอบความเย็นและลมเย็น ซึ่งพื้นที่ของเรามันอาจจะตรงกับ2เงื่อนไขนี้ก็จริง แต่มันยังมีอีกเงื่อนไขหนึ่งนั่นก็คือ พื้นที่ของเราแดดบ่ายค่อนข้างจัด แล้วก็อย่างที่เรารู้ๆกันว่าแดดประเทศไทยค่อนข้างร้อน ก็เลยไม่แปลกใจที่น้องค่อยๆทยอยทยอยกลับสู่ดาวกล้วยไม้ค่ะ อันนี้ก็เป็น Journey ของเราเนอะที่ได้เรียนรู้จากการเลี้ยงดูกล้วยไม้พันธุ์นี้ค่ะ เอื้องพลายชมพู